วันนี้ จะมา บอกวิธีการเผาถ่านนะครับ จากเศษไม้ฟืนยางพารานะครับ จากถัง 200 ลิตรนะครับนี่ถังนี้ ใช้งานมาแล้วจากปีที่แล้ว เราก็มาเตรียมหลุมนะครับ เตรียมหลุมลงสักเล็กน้อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาถังมาลงตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะใช้เหล็กมาวางเรียงเพื่อให้เกิด ช่องอากาศนะครับ อยู่ที่ก้นถังนะครับ ถังเราก็มีการเจาะรูที่ก้นนะครับ นี่ นะครับ โอเคเกิดช่องว่าง แล้วก็นำฟืนลงเรียงลงไป ให้เต็มนะครับ นี่ โอเค แล้วก็นำ ไม้ฟืนนะครับ มายัดให้เต็มถังแบบนี้นะครับ เต็มถังเสร็จแล้ว เราก็จะจุดไฟนะครับ ก็จะใช้ เศษฟางยัดลงไปในถังนะครับ ยัดลงไปในถังให้เต็ม นะครับ นี่ยัดลงไป เรื่อยๆให้เต็ม แล้วก็ จุดไฟนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจุดไฟ
สอบละร้อยละร้อย
นี่ครับจุดแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟติดก็จะไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างก็ให้มันเป็นระบายอากาศให้อากาศ วิ่งเข้าผ่าน แล้วก็ จุดไฟเผานะครับ ไฟก็ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถือว่าไฟติดแล้วนะครับ ที่เรา จุดไฟติดท่อนฟืนแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยปิดฝานะครับนี่ครับ เราก็จะใช้ ขา ปิดนะครับ ปิด เลยนะครับ ปิดไว้สักครู่ ครับ เราปิดเสร็จแล้วมันก็จะเกิดควันแบบนี้นะครับ เกิดควันแบบนี้เลย แล้วก็รอไปเรื่อยๆให้ควัน หมดนะครับ ครับ เราก็จะสังเกตควันไฟไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าควันไฟ จน ใสนะครับ เป็นไม่มีควันแล้ว เราก็จะทำการปิดข้างล่าง แล้วก็ปิดข้างบนนะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยครับ พอควัน หมดแล้วเราก็จะเหลือ ปล่องไว้นะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็กลบดินด้านข้างเตานะครับ แล้วพออีกสักหน่อยก็เราก็จะ กลบ ปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้ดิน นะครับ แล้วก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปิดแล้วก็ใช้ดินถมนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอเปิดเอาถ่านนะครับ เราก็จะปิดตีนถังให้เรียบร้อย แล้วก็จะ นี่ครับปิดด้านบนด้วยใช้ดินนะครับใช้ดิน นะครับ
มันขาด
ว่าเป็นที่เรียบร้อย
มันก็เฮ็ดผู้เดียว
แล้วก็รอ นะครับรอพรุ่งนี้เช้าก็เก็บถ่าน ร้อยครับ